สาวกทุเรียนต้องฟังทางนี้ อารีนมีอะไร วันนี้พามาบุฟเฟ่ต์ทุเรียนที่ห้องอาหารพระยา โรงแรม Marriott สุรวงศ์ค่ะ จองผ่าน Eatigo ลด 50% เลยนะ มื้อนี้เป็น Saturday Lunch รวมทุกอย่างแล้วประมาณพันต้น ๆ ต่อคนค่ะ เมนูทุเรียนมีทั้งตำไทยทุเรียนกุ้ง มัสมั่นไก่ใส่ทุเรียน ลาซานญ่าทุเรียน ข้าวเหนียว ชีสเค้กทุเรียน และที่ต้องลองสุด ๆ เลยคือทุเรียนสด กรอบหวานอร่อยมาก โซนอื่น ๆ ก็เด็ด มีเนื้อย่างซีฟู้ดปรุงสด แซลมอนแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา ยำ ติ่มซำ ซูชิ ครบทุกสัญชาติ เครื่องดื่มเติมได้ไม่อั้น บรรยากาศก็ดี พนักงานน่ารัก ถ้าอยากลองทุเรียนแบบจัดเต็ม รีบเลยค่ะ ไม่รู้หมดช่วงไหน แนะนำให้โทรมาถามที่ห้องอาหารก่อนนะคะ กดติดตามอารีนไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้า ว่าอารีนมีอะไรค่ะ